เปล่า
<laughs> โอเค
ก็คือล่าสุดสืบพยานใช่ไหมคะ
ค่ะ สืบพยานไปแล้วทั้งหมดสามครั้งนะคะค่ะก็ครั้งที่สี่ครั้งต่อไปเนี่ยในวันที่
แล้วก็ไป โอเคเริ่มไหม
ยี่สิบแปด เมษายนปีหกแปดเลยเพราะว่าคิวศาลท่านแน่นมากๆเลยนะคะก็เลยได้ถึงเดือนเมษาเลยค่ะ
อย่างล่าสุดการพูดคุยเป็นยังไงบ้างคะ
การพูดคุยในในชั้นศาลใช่ไหมคะก็จะเป็นเรื่องของ statement นะคะยอดโอนแต่ละยอดเขาก็ทนายเขาก็จะถามเราว่ายอดเนี้ยมันมีดอกเบี้ยอยู่ในในการโอนเงินหรือเปล่าเราก็จะตอบไปนะคะว่าในยอดนั้นเนี่ยมันเป็นเงินต้นมันมันไม่ได้มีผลตอบแทนอยู่ในนั้นเพราะว่าตอนที่เราโอนเงินให้เขาเนี่ยเราหักผลตอบแทนเรียบร้อยแล้วในทุกๆครั้งและในทุกๆครั้งเนี่ยเขาโทรหาเราทุกครั้งเนี่ยเขาต้องการเงินจากเรา ชวนเราไปลงทุนซึ่งคือเขาต้องการเงินจากเราเนี่ยเขาจะโทรมาแล้วก็คนต้องการเงินจากเราก็คือมานำเสนอในแต่ละยอดเขาให้ผลตอบแทนเราไม่เท่ากัน มันก็ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแหละว่าเขาบอกแล้วว่าเขาจะเอาเงินไปลงทุนกระเป๋า ในส่วนตัวเขาเองเขาก็ลงทุนกับเพื่อนเขาไปด้วยแต่เขามาชวนเราและเขาต้องการเงินจากเรา ทั้งหมดที่เราโอนไปสามสิบสองครั้งอะค่ะมันมันเยอะมากๆเขาโทรแบบ โทรโทรเยอะมากต้องการเงินเงินเยอะมากแล้วเราก็ได้นำหมายศาลไปดู statement เรียบร้อยแล้วอะค่ะ การที่เราจะลงทุนกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยถ้าเราโอนไป หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเขาเอาเงินเราไปลงทุนต่อเขาต้องโอนต่อไปให้คนอื่นถูกต้องไหมคะ แต่ใน statement ที่เราเห็นเนี่ยเขาไม่ได้โอนต่อไปให้ใครเลยเขาโอนไปให้ลูกให้สามีกับเจ้าหนี้ท่านอื่นๆในยอดเงินแต่ละวันที่เขาได้รับทุกวันที่ลูกหมีดู statement ด้วยตาของลูกหมีเองเนี่ยเงินมันถูกกระจายไปที่อื่นในทุกๆยอด และเป็นอย่างนี้ทุกๆวัน เราก็เลยเห็นชัดเจนด้วยตาของเราเองเลยว่าเขาไม่ได้เอาเงิน หนึ่งหมื่น ในยอดนี้ ห้าหมื่น ในยอดนี้ สองแสน ในยอดนี้โอนไปให้คนคนนั้นที่เป็นลงทุนร่วมกันมันต้องเป็นคนคนเดียวกันแล้วก็ทุกๆยอดถูกไหมคะเนี่ยแหละค่ะก็คือสิ่งที่ลูกหมีอยากจะเล่าให้ฟัง
ค่ะหลังจากหลังจากที่มีการพูดคุยล่าสุดก็คือ
ค่ะ
สำหรับพี่ลูกหมีคิดว่ามันมีแนวโน้มไปในทิศทาง
คือแนวโน้มศาลท่านก็คงรับยื่นคำฟ้องของจากเราอะค่ะแล้วก็พอเป็นฝ่ายโจทก์ที่ให้ข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นในฝ่ายของจำเลยพอถึงฝ่ายจำเลยเนี่ยทนายของเราก็จะซักค้านในฝ่ายของจำเลยค่ะก็จะเป็นขั้นตอนอันนั้นต่อไปอะค่ะแต่มันมีทั้งหมดสามคดีนะคะคดีที่พูดไปก็คือคดีฉ้อโกง ในวันที่วันจันทร์ที่สิบหกนี้นะคะก็จะเป็นคดีหมิ่นประมาท ก็จะเป็นอีกหนึ่งคดีแล้ววันที่สิบเจ็ดวันอังคารสิบเจ็ดธันวาเนี้ยค่ะก็เป็นนัดไกล่เกลี่ยในเรื่องของคดีเช็คเด้ง ใช่มันมีทั้งหมดสามคดีที่เราแจ้งไปอะค่ะเราก็ เจตนาเราตั้งแต่ต้นเลยก็คือ เราอยากให้ประชาชนระมัดระวังเรื่องการฉ้อโกงการหลอกลวงจากทุกๆคนทุกๆวงการเพราะว่าคนเราเนี่ยมาหลอกลวงเราเนี่ยบางทีตัวลูกหมีเองเนี่ยก็ไว้ใจเชื่อใจกับคนที่หน้าตาดีบุคลิกดีมีชื่อเสียงโปรไฟล์ดีเราหลงเชื่อสนิท ลูกหมีก็เลยอยากจะเตือนภัยสังคม ว่าลูกหมีเจอแบบนี้นะทุกคนก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วก็ในมิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นซื้อขายออนไลน์หรือ การโกงเงิน <laughs> การหลอกลวงมันเยอะมากๆค่ะคนเดี๋ยวนี้มัน เหมือนกับศีลธรรมก็น้อยลงแล้วก็เห็นประโยชน์แต่ส่วนตนกับส่วนครอบครัวที่จะไปใช้จ่ายกินอยู่สบายแต่ว่า มันคนอื่นเดือดร้อนนะคะเจ้าหนี้ก็เดือดร้อนเหมือนกันก็เลยอยากจะเตือนภัยสังคม แล้วตัวลูกหมีก็เจ็บปวดตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราแล้วมันเป็นวันปีใหม่ที่ลูกเงินลูกหมีเช็คมันเด้งอะค่ะหนึ่งล้านแรกก็เด้งแล้วอะ และการที่เขาจ่ายเช็คให้ลูกหมีมาทั้งหมดเก้าใบเนี่ย มันคือเราเรารอแล้วรออีกรอจน จนทุกข์จนหายทุกข์จนเครียดจนหายเครียดมันอารมณ์เราก็แบบเครียดกับเงินที่เราสูญเสียไปมันเป็นเงินเก็บของลูกหมีอะค่ะสองล้าน แล้วทุกคนก็จะเห็นว่าลูกหมีทำงานตลอด ใช่
และตอนนี้พี่ลูกหมียังมีความเครียดหรือว่าความกังวลอะไรอีกไหมเพราะว่าเราก็มีตั้งสามคดีแล้วก็เงินเราก็ยังไม่ได้คืนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็มีความเครียดเหมือนกันนะคะเพราะว่าค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้มันก็ต้องใช้นะคะเราก็เรียนปริญญาเอกอยู่มันก็ต้องใช้ลูกหมีก็ drop เรียนเพราะมันต้องมีค่าใช้จ่ายในการเรียนแล้วก็ในเรื่องอื่นๆนะคะคือตอนนี้เราทำงานหามาได้อะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเก็บได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มันมันเก็บได้ก็แค่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะแต่เงินก้อนสองล้านเนี่ยมันเป็นเงินที่เราเก็บมาตลอดระยะเวลาที่เราเก็บก้อนนี้ไว้รักษาพ่อแม่ในตอนยามฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะฉุกเฉินเมื่อไหร่ ซึ่งเงินสดเราก็ไม่ได้เยอะอะค่ะมันก็เป็นความเครียดของเจ้าหนี้เหมือนกันซึ่งแบบตรงเนี้ยตอนที่มายืมเงินเราอะพูดจาดี แบบ ไว้ใจพี่เถอะไว้ใจพี่ได้พี่การันตีถ้าลูกหมีเดือดร้อนก็เอาเงินพี่ก่อน present แบบดิบดีแต่สุดท้ายตัวเอง ตอนนี้ยังไม่มีเงินไปจ่ายลูกหนี้คนอื่น สามพัน ที่ลูกหมีได้ยินมาเขายังไม่จ่ายเลยเดือนเดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า คือคุณคุณทำแบบนี้เพื่ออะไรแล้วก็ เหมือนกับ คนอย่างนี้อยู่ในสังคมมันก็น่ากลัวค่ะถ้าลูกหมีไม่ไม่ออกมามันก็จะเป็นอันตรายต่อบุคคลท่านอื่นๆที่อยู่ใกล้
อย่างล่าสุดที่เจอก็คือเจอเผชิญหน้าเลยไหมคะ
เจอเผชิญหน้าสามสามเอ่อสามครั้งแล้วค่ะ สามสองครั้งค่ะขอโทษทีเจอเผชิญหน้าสองครั้งแล้วครั้งแรกเขาไม่ได้มา สองครั้งก็เจอ
อย่าง
อย่างล่าสุดอีกฝ่ายหนึ่งก็จะบอกว่าพี่ลูกหมีคือตั้งใจทำลายชื่อเสียงเขาในเคสพี่ลูกหมี
มันไม่ได้ตั้งใจอ่ะก็หลักฐานมันเห็นอยู่แล้วว่าหนึ่งมกราคุณไม่ได้จ่ายเราแล้วเราทวงทุกวัน หนึ่งเดือนมีสามสิบวัน กว่าที่ลูกหมีจะแจ้งความคือสี่เมษา มันเกือบเก้าสิบวัน เกือบร้อยวันที่ฉันทวงเธอแล้ว ฉันไม่ได้ออกมาพูดชื่อเธอ เธอออกมาหน้าสอนอเองว่าเธอเป็นใคร วันที่แจ้งความสอนอทองหล่อสี่เมษาเนี่ย ลูกหมีอ่ะโทรหาเขา เปิด speakerphone ต่อหน้าพนักงานสอบสวนและเพื่อนที่ไปแจ้งความร่วมกัน เขาก็รับทราบ เขามีโอกาสเคลียร์ เขาก็ไม่ทำ และไหนบอกว่าลูกหมีจะไปทำลายชื่อเสียงเขาได้ยังไง มันไม่ได้ทำ แล้วลูกหมีแถลงข่าวครั้งแรกที่สำนักงานของอาจารย์เดชา คือวันที่ สิบสาม มิถุนา เมษาพฤษภามิถุนา เกือบสามเดือน คุณมีโอกาสเคลียร์ มันยาวนานมาก แล้วคุณจะมาบอกว่าคุณไม่ได้จ่ายหนี้แค่วันเดียว หรือว่าคุณจะมาทำลายชื่อเสียง คนที่ทำลายชื่อเสียงคือตัวคุณเองที่คุณกระทำแบบเนี้ย กับลูกหมีกับเจ้าหนี้คนอื่นๆ งั้นมันไม่มีเจ้าหนี้คนอื่นๆออกมายืนรวมหรอกค่ะ มันมีอีกหลายคนที่เขาไม่ได้มาออก แล้วก็มีอีกหลายๆคนที่เขาไปยืมเงินคนอื่นที่ลูกหมีทราบข่าวมาอย่างเงี้ย นี่คือเป็นแค่เล่าให้ฟังอะนะคะ ซึ่งแบบคำพูดคุณมันมันมันไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงเลย แล้วคุณจ่ายเช็คมาเก้าใบเพื่ออะไร เงินคุณไม่มีในบัญชีคุณเขียนเช็คได้ยังไง การกระทำของคุณคืออะไร มันทำเป็นทำมานานแล้วอะไร
เขาบอกว่าเหมือนเวลาเราออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนบอกว่าเราอะเกาะกระแสเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกว่าเหมือนหิวแสง
ลูก เหมือนหิวแสง คือคนเราความดีคนดีอยู่ที่ไหนอะแสงมันเข้าหาเองค่ะ แล้วทุกคนลูกหมีอยู่ในวงการ ยี่สิบหก ปี ลูกหมีก็เป็นคนปกติที่แบบทำงานปกติ ลูกหมีไม่เคยจะไปอวดใดๆทั้งสิ้น ลูกหมีก็ทำงานของลูกหมีอยู่แล้ว ลูกหมีก็เปิดโรงเรียนสอนเดินแบบมา ยี่สิบ ปี แสงลูกหมีไม่เคยหิวเลยค่ะ เพราะว่าเราประมาณตนอยู่แล้วไม่จำเป็น ถึงเวลาเดี๋ยวมันแสงมันมาเองค่ะ แต่เราก็เชื่อมั่นในความดีว่าเจตนาเราคือช่วยเหลือสังคมเลย ลูกหมีอายุเท่าไหร่แล้ว ลูกหมีอยากจะเป็นตัวอย่างให้สังคมว่ามันมีคนแบบนี้อยู่นะ คุณต้องระวัง ประชาชนต้องระวัง แล้วมันก็เป็นจริงปีนี้ก็คือข่าวออกมาเยอะมากที่แบบคนเราแบบอยู่ในวงการไปหลอกคนอื่น แล้วก็ดาราท่านอื่นๆก็โดนกันเยอะแยะ จนทุกคนก็ต้องออกมาเพื่อปกป้องทวงสิทธิ์ของตัวเอง ทวงเงินของตัวเอง เงินจะหมื่นเดียว สองหมื่น สองแสน มันคือเงินค่ะ ที่เจ้าของเงินเขาต้องการคืน แต่คุณเอาเงินเข้าไป หลักฐานก็มี แล้วคุณไม่คืนนะคะ มันจะถามว่าใครหิวแสง มันไม่ใช่ แล้วมันเป็นเงินของเรา อย่า การแก้ปัญหาก็บอกตลอดว่าถ้าคุณยอมรับ มันก็น่าจะดีขึ้น แต่นี่คือยอมรับ ยอมรับว่าเอาเงินไป แต่ว่าไม่คืน
คิดคิดว่าบทสรุปมันจะ จบ
บทสรุปก็คงต้องให้ศาลตัดสินนะคะก็คงน่าจะปีหน้าก็ไม่น่าจะจบ ปีหน้าก็คิดว่าน่าจะยังไม่จบส่วนเงินสองล้านนะคะที่เราต้องได้คืนน่ะ ลูกหมีก็คิดว่าในเมื่อเจ้าหนี้คนที่ผ่านมาเนี่ยสามพันเขายังไม่จ่าย <laughs> แล้วลูกหมีจะทำยังไง ก็คือต้องทำงานเก็บเงินใหม่เริ่มต้นใหม่ดีกว่าใช่แล้วก็แบบเราก็เป็นของเราเหมือนเดิมค่ะทำงาน ทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็ เป็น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 ครูสอนเดินแบบสอนลูกเรือเราก็ต้องทำงานของเราแล้วเราก็เราก็ต้องยึดมั่นใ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 นความเป็นเราอ่ะก็ต้องสู้ต่อไป
เขาก็บอกว่าจะ
คือคิดว่ายังไงก็จะไม่ได้คืน
คิดว่ามัน มันเป็นเหมือนอภินิหารหรือว่า <laughs> โชคดีหรือว่าบุญหล่นทับมั้งคะกว่าจะได้คืนอันเนี้ยค่ะใช่
มีแบบไปไปไหว้ไปขออะไรไหมคะว่าแบบขอให้ได้คืนอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีไปไหว้ไหว้พระนะคะก็มีไปทุกวัดเดินทางไปไหนก็จะไปไหว้ทุกวัดแล้วก็ทำบุญอะไรต่างๆก็จะอธิษฐานเมื่อวานไปงานบวชมาก็อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานสิ่งเดียวเลยค่ะหนึ่งปีแล้วว่าขอให้ได้เงินสองล้านคืนแล้วลูกหมีก็บอกตรงนี้เลยว่าถ้าคืนเงินก็คือจบ แต่ถ้าไม่คืนก็ทวงกันไปเรื่อยๆอะค่ะรอไปเรื่อยๆค่ะเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของที่ลูกหมีทำงานจริงๆ
ค่ะไอ้อย่างอย่างก่อนหน้านี้ที่ลิลลี่ยกมือไหว้สวัสดีเขาแต่เขาแบบไม่รับไหว้อะไรอย่างเงี้ยที่ลูกหมีมองว่ายังไงบ้างคะ
ก็ลูกหมีอยู่ในบัลลังก์อะนะคะแล้วก็ลิลลี่เขาตามมาทีหลังเราก็เลยไม่เห็นซีนนั้นนะคะแล้วก็แต่ลิลลี่เขาก็เล่าให้ฟังก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะไม่ไหว้หรือไม่พอใจ ใช่
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ